เวลาทั้งหลายล่วงไปดังสายน้ำ ผู้มีปัญญาย่อมไม่ประมาทในกาลเวลา Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบระงับสังขารทั้งหลายนี้แล เป็นสุขอย่างยิ่ง เวลาทั้งหลายล่วงไปดังสายน้ำ ผู้มีปัญญาย่อมไม่ประมาทในกาลเวลา ขอข้าพเจ้าทั้งหลายระลึกถึงกาลเวลาอันไม่อาจหยุดยั้ง ยามเช้าเคยมาย่อมผ่านไป ยามเย็นเคยเห็นย่อมดับสูญ ชีวิตนี้ดำเนินไปดุจเงาแห่งแสงอาทิตย์ ไม่มีผู้ใดหยุดยั้งได้เลย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายตระหนักว่า ทุกลมหายใจเข้าออกคือเวลาที่ผ่านไป ทุกขณะจิตคือการลดลงของอายุขัย ขอให้ข้าพเจ้ามีสติรู้เท่าทัน ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นธรรมดา ความสงบจากสังขารทั้งปวงนี้แล เป็นสุขอันยิ่ง เวลาผ่านไปทีละน้อย ร่างกายย่อมแก่ไป จิตใจย่อมเปลี่ยนไป ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ถาวร เหมือนสายน้ำที่ไหลไม่หวนคืน ขอให้ข้าพเจ้ามีความเพียรในการนี้ ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ติดอยู่ในความประมาท ขอให้จิตตั้งมั่นในปัจจุบัน ระลึกถึงหน้าที่ ความดี และสัจธรรม เวลาคือครูที่ไม่พูด แต่สอนเราด้วยความเปลี่ยนแปลง เวลาคือกระจกแห่งสัจธรรม ที่สะท้อนให้เห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง ผู้มีปัญญาย่อมใช้เวลาทุกขณะให้มีค่า สร้างบุญ สร้างเมตตา สร้างความดี ไม่มัวเมาในอดีต ไม่หลงเพ้อในอนาคต ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันขณะนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีความเพียรในทุกวัน แม้เหนื่อยล้าก็ไม่ทอดทิ้งความดี แม้สิ้นหวังก็ไม่ละสติ แม้เจ็บปวดก็ไม่ลืมธรรม เพราะเวลาไม่รอ เพราะชีวิตไม่คง เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลง